ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสัง จัดจำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งและมือสอง รับจัดชุด รับแลกตีเทิร์นเครื่องเสียงทุกชนิด สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้อง สุหมู่สุคนเด้อครับสวัสดีอาจารย์ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจากทั่วประเทศ และก็ต่างประเทศจุงกะจำเรียบสู้บางปูนทางโซเสรขเมยืมของเนอบาท นะจากจาก ประเทศกัมพูชาแล้วก็พี่น้อง นะจากสปปลาวนะครับผมวันนี้นะฮะได้ทักทาย สวัสดีนะฮะก่อนที่ผมจะไปทำขวัญวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ก็ มาปล่อยคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมอ้าวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอ่าน้องพบนะครับผมอาจารย์พบ สวัสดีครับอาจารย์หมาย <laughs> อ่าสวัสดีครับน้องอาร์มนะน้องอาร์ตคนหล่อนะฮะแล้วก็วันนี้จะมีสินค้า มานำเสนอพี่น้องอย่างเช่นเคยนะฮะสินค้ามีอะไรบ้างอาร์มได้ไปยกไฟหลักมาด้วยไฟหลักที่มาเมื่อวานอยู่บนหกล้อ อ่าเดี๋ยวจะมาพาพี่น้องมายินดีรับชมสินค้าต่างๆก่อนอื่นนะครับก่อนที่ท่านจะแกะดูสินค้าหลังจากเอ่อ เอฟ ของเราไปแล้วให้ท่านถ่ายคลิปนะฮะก่อนที่จะแกะดูคลิปวิดีโอนี่สำคัญมากนะสามารถเคลมประกันได้นะครับเอ่อที่แน่ๆเลยเอาแบบชัวร์ๆเลยก็คือต้องถ่ายคลิปก่อนที่จะแกะดูสินค้าอย่าถ่ายนะฮะเอ่อตอนที่เอ่อแกะดูเสร็จแล้วนะถ้าเกิดว่าของมันมีปัญหามีปัญหาเอ่อน็อตหลุดอะไรหลุดใน power อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะตามความรับผิดชอบของเจ้าของร้านนะครับผมเพราะว่าการเดินทางของการ ส่งสินค้าในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันเดินทางไกลนะฮะนับภาษาอะไรพี่น้องเอ้ยขนาดเราเดินทางไปไหนยังเมื่อยเลยนับภาษาอะไรกับขนส่งนะฮะเขาที่จะยกกระเทกบ้างหรือเกิดอุบัติเหตุบ้างเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเออเราก็ต้องถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อที่ก่อนที่เราจะแกะดูสินค้าป่ะจานไม้มาอันดับแรกๆเลยเอาไล่ตั้งแต่นี้ไปนู่นเลยไม่ต้องยาวมากนะฮะคุยมากก็มากเรื่อง <laughs> เอา แหลม แหลมนาโนวานะฮะมีทั้งหมดสี่ตัวอันนี้ของอะไร โฮนิกนะฮะ หนึ่งตัวดังปกติ นะฮะอันนี้มีนาโนวาสามตัวนี้นะครับผมนะฮะตัวละสามร้อยห้าสิบบาทมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ network นะฮะดู network ก่อน ใช้อันนี้ นี่ใช้งานปกตินะ เป็น network เอ่อหนึ่งคูณหนึ่งนะฮะเป็นของเอ่อตู้มอนิเตอร์ของเอ่อฮอนิกเหมือนกันตัวนี้มีสองตัวตัวละสองร้อยแล้วก็ปากนะครับผมปากตัวนี้นะฮะ ขายเป็นกองเลยนะฮะพอดี เอ่อสี่ปากสามร้อยบาทนะครับสวยนะฮะอ่านี่ครับผมกี่กี่เก้าคูณเก้าบอก เท่าไหร่วัดดูซิ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้อง สายไฟเดี๋ยวรอติดตามชมท้ายคลิป
เฮ้ยอันนี้ประมาณหกโยแต่ละเม็ดมันติดโอ้ยติดอันนี้เมียนนิ้ว
กี่นิ้ว <laughs> ไม่มีนิ้วอ่ะ
ไม่มีไม่มีนิ้ว
อ่ะเอางี้แล้วกันกี่เซนเอาวัดไหม
โอ้นี่เก้าคูณเก้าครับ
เออเก้าคูณเก้าเออนี่เขาบอกอยู่โอ้จานหมายเก่งอะหลายงานแกเยอะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านอาจารย์หมายแกทำงานทุกอย่างนะในร้านเรานะก็เรียกใช้นะมาบริการพี่น้องอย่างเช่นเคยอ่ะแล้วก็ปากคอม ซี ซี นะตัวนี้มีเขียนบอกว่า ซี ซี นะตัวนี้นะครับผมคู่นี้ให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมปากพร้อมตูดสองตัวนะมีตัวเดียวนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาแบ่งซื้อไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะเหลือตัวเดียวนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะเป็นตัวสามสี่นะครับผมนี่นะพร้อมปากนะฮะตัวนี้ตัวละสามร้อยบาทนะครับมีสองตัวแล้วก็ mix นะฮะเป็น mix เอฟเฟกต์ใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่โอ้ฝุ่นครึนะถ้าไม่มีฝุ่นแปลว่าของปลอมนะฮะมือสอง <laughs> ใช่ไหมพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับผมเปิดในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมือหนึ่งเกือบ ห้าพัน นะธาดานะอันนี้ก็คือมีเอฟเฟกต์มีเอ่อ อะไรนะ เอ่อ เอ็ม พี สาม นะแล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธนะครับผมอืมผมอังกฤษภาษาไทยย่อมพลาดขออภัยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เช็คแล้วมีเอ่อบางสไลด์เอฟเฟกต์ไม่ออกอันนี้คือบางสไลด์เอฟเฟกต์ออกเช็คดูแล้วนะครับตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมเอ่อตัวตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้จะกดยากนิดหนึ่งนะพี่น้องไปดูเลยเอาส่วนตัวนี้ ไฟไม่ขึ้นนะครับผมลองแล้วในราคา สองพันห้าร้อย มี อี คิว ในตัวนะครับรุ่นอะไรหรอกเด้อพี่น้องผมอ่านไม่ค่อยออกนะ เอ็ม เค ซี หรือ เอ่อไก่ เค เอฟ ซี ก็ไม่รู้นะอ่านผิดขออภัยหยอกเล่นนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ มิกดิจิมอนนะครับผมโอ้ดิจิตอลเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะฮะสองพันหกร้อยเอ้ยสองหมื่นหกพันบาทนี่สองพันหกร้อยนะสองหมื่นหกพันบาทโอ้แต่สองพันหกร้อยนี่ด่าผมเละตุ้มเป๊ะแน่นอนสองหมื่นหกพันบาทนะครับพี่น้องนะฮะมีทั้งหมดสองแท่น อ่าด้านล่างนี่สองหมื่นห้าตัวนี้สองหมื่นหกนะครับอ่านี่ เป็นมิกเอ่อบาเรนเจอร์นะครับผม ตัวนี้มีติ๊กเกอร์ขาดโอ้มีรอยติ๊กเกอร์อยู่ทั้งสองตัวเลยแต่เขาแกะออกนะใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่าแล้วก็เจ้าตัว อี คิว นะครับผมตัวนี้ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับเอ่อเป็นรุ่นของเอ่อ K Power นะครับผมนี่สภาพโดยรวมสวยงามพระรามเป็ดนะสนิมตรงนี้เล็กน้อยนะเป็นปานกลางนะฝนตกไม่ทั่วฟ้าเกี่ยวอะไรกับฝนนะอ่ะดูด้านหลังครับผม แท้ไม่แท้อย่าว่าผมเด้อผมขายตามสภาพ <laughs> มุกเยอะเหลือเกินนะฮะดูแล้วไม่เครียดพี่น้องแล้วก็ปลั๊กไฟมีโวลต์วัดนะครับตัวนี้หกร้อยบาทใช้งานได้ปกติแต่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เด้อบาทนะจะเป็นอย่างนี้ อ่ะนี่นะครับหกร้อยบาทยังไม่ได้รวมส่งแล้วก็ครอสนะครับผมครอสสามทางมีตำหนิตรงนี้นะฮะจกกระจดเอาไปกินเหมือนเดิมนะเออมือสองก็อย่างว่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะอาจจะเคยมีลูกอาจจะเคยมีหลานนะฮะเป็นเรื่องธรรมชาติตัวนี้หักเด้อครับตัวนี้หน่อยหนึ่งแต่เสียบเข้าเสียบออกได้ปกตินะฮะตัวนี้นะครับผม ใช้งานได้ปกติครับแต่ผมใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะครับตัวนี้นะฮะขายในราคาเก้าร้อยบาทนะฮะเออเมืองเกลือเลยแล้วก็ตัว อี คิว นี่ยังอยู่นะครับ หนึ่งพัน บาทสองชั้นนะฮะชั้นในก็แล้วแต่โอ้ลูกค้ามาจากไหนนุ่นโอ้เดี๋ยวค่อยไปคุย <laughs> ลูกค้าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมอ่าแล้วก็ตัวอันนี้อ่านว่าอะไร Maximum บ่ โอ้ภาษาอังกฤษของเกรดศูนย์เด้อครับ Maximum อะไรซาวบ่ อ่านไม่ออกครับซาวจักจะซาวหรือซาว นะอันนี้ก็ดูดูเอาเด้อครับหมอขวัญไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่แล้วครับแต่ภาษาไทยนี่อันดับหนึ่งเย้ <laughs> อวยเหลือเกินนะฮะตัวนี้นะครับผมราคานะครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเดิมๆนะครับตัวนี้ยังไม่เคยผ่านมือหมอนอกจากหมอขวัญเท่านั้นนะครับตัวนี้ได้สิบแปดข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับตัวนี้ ห้าพัน วัตต์เอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าพัน วัตต์นะครับ นะฮะตัวนี้ Maximum อ่ะขออภัยอ่านผิดอ่านถูกนะฮะอังกฤษเกรดศูนย์จะมัดกองเลยบาทควอยเตล <laughs> ออยแต่สรูลบาทแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะผม Maximum นะซาวเหมือนกันนะตัวนี้ สามพันหกร้อย นะครับผมนี่ เอ็ม เอ็กซ์ สามพันหกร้อย ตัวนี้ขับกลางแหลมนะสิบแปดได้ข้างละหนึ่งถึงสองอาจจะไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่แต่แนะนำให้ขับกลางแหลมนี่ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้นี่ถือว่าแรงน่าดูเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอเช่นกันนะครับผมก็เลยเปิดให้พี่น้องได้รับชมว่าไส้ในเป็นแบบไหนนะทางบางท่านซื้อ power ต้องดูไส้ในด้วย เพราะว่าบางท่านนี่เก่งเรื่องการดู power นะครับถึงแม้ว่าไส้จะน้อยนะฮะแต่ไส้กินแล้วอร่อยเอ๊ะไม่ใช่คนละไส้นะฮะอันนี้ก็คือในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะตัวนี้อ่ะแล้วก็มาดูเจ้าตัวนะครับผมเจ้าตัว ห้าพัน วัตต์นะ พี เอ ห้าพัน วัตต์นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมเปิดในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ได้สิบแปดข้างละ สามถึงสี่ ดอกอิ่มๆเลยนะครับผมลองแล้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้มีการโมมาด้วยนะครับผมอ่ะสักครู่อ่ะนะครับผมตัวนี้เป็น พี เอ ห้าพัน ขออภัยเมื่อกี้สายเข้านะครับต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับเพื่อความไม่ติดขัดอ่ะลูกค้าก็ใจร้อนนะครับผมถ้าไม่ได้รับสายไม่ได้คุยกับหมอขวัญโทจี้อยู่นั่นแหละนะฮะเออไม่เตะอ่ะแล้วก็ตัว พี เอ ห้าพัน ตัวนี้อ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกภาษาอังกฤษก็ยิ่งแล้วเลย <laughs> โอ้ไปใหญ่แล้วตอนนี้นะฮะในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันตัวนี้แรงนะครับผมลองดูแล้วรับประกันเลยผมยังไม่เปิดถึงตาแดงเลยเปิดแค่ตาเขียวนะเบสเราก็กระพือแล้วนะครับสันไทยผมจะหลุดนะฮะแล้วก็จะตัวเทสนานะครับผมตัวนี้นะครับผมในราคานะครับผม แปดพัน บาทถ้วนนะครับผมตัวนี้นะครับผมแรงอยู่นะครับสิบแปดเอ่อข้างละสองดอกนะครับผมต่อต่อเอ่อต่อข้างนะเอ่อหนักครับตัวนี้หนัก อื้อเขาจะทรงในบานตะไทยแน่นอนพวกหนักๆอย่างนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เดิมๆนะครับอ่าสวยอยู่นะฮะงามงามคักนะฮะแล้วก็เจ้าตัวคราวเริ่มอ่านเก่งแล้วมอสเฟตจานบินนะฮะอันนี้น่าจะเป็นจานดาวเทียมนะครับผม <laughs> นะนี่ครับผมเป็นของนอกนะครับ ใช้งานได้ปกติเช็คดูแล้วนะครับโมลุ่มปกติอะไรปกติหมดนะนกยกเว้นหมอขวัญไม่ปกติครับตอนนี้กำลังเร่งรีบมากเลยนะจะ ไปรีบไปจัดใบสีให้กับลูกเอ่อเจ้าภาพนะเลยต้องเร่งทำคลิปให้กับลูกค้าได้ดูตัวนี้ในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ขับสิบสองได้ค่าละสี่เลยนะครับตัวนี้แรงอยู่นะฮะสิบห้าได้ค่าละสองก็แล้วแต่พี่น้องจะเอาไปขับเด้อครับแล้วก็เจ้าตัว power หน้าลายนะครับไม่ไม่ใช่เก่งลายพรางนะคนละลายกันตัวนี้มันลายโมลุ่มนะครับเอ่อด้านในมีการผ่าชันสูตรมาแล้วครับตัวนี้นะฮะสายไฟอาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลเล็กน้อยนะครับเป็นมอสเฟตจานบินนะข้างละสองนะครับผมตัวนี้ได้สิบห้านะครับผมข้างละสองเหมือนกันนะครับผมในราคา สองพัน บาทถ้วนนะครับผมอันนี้ให้รวมส่งนะอ่ะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เอ็กซ์ แอล นะครับผมตัวนี้เดิมๆยังเอาไปไหนอะ รอแป๊บหนึ่งว่ะเดี๋ยวคุยกันอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมได้สิบแปดนะครับผมข้างละสองอยู่แล้วแต่พี่น้องจะขับพวกโครงปั๊มนะครับโครงหล่อได้ข้างละหนึ่งดอกนะครับแนะนำให้ขับแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ power คลอยนะฮะ power ไหม้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือว่านะฮะราคา หกพัน บาทนะครับตอนแรกนี่ลูกค้าเอาไปแล้วเขาบอกว่าจีฮัมนะฮะแต่ผมมาต่อดูหน้าร้านไม่มีจีไม่มีฮัมผมก็เลยรับซื้อเข้าสภาพเดิมคืนนะครับแล้วก็เอามาทำคลิปใหม่ให้พี่น้องได้แย่งกันเหมือนเดิมในราคา หกพัน บาทโอ้ตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะลูกค้าเขาก็เสียดายเหมือนกันตอนลองแปลว่าไม่ใช่ของเขาเอาง่ายๆเลยของอะไรที่ใช้แล้วมีปัญหาแปลว่าไม่ใช่ของเขาดวงไม่ถึงเขานั่นเอง <laughs> เมนเตบางโอนใหญ่เตราอ่ะอ่ะไอคลิปเก่านี้ยังอยู่นะครับกองละห้าร้อยนะครับผมแล้วก็เอ่อกองละพันนะครับเหลืออยู่สองสามกองนะฮะแล้วก็มาดูเจ้าตัวฮอนิกนะครับนี่ น้ำไม้เปิดมีดแหววูนะฮะตัวนี้นะฮะดอกละ ห้าร้อยบาทนะครับผมมีสองดอกอ่ะดูตัวล่างนี่ซ่อมมาแล้วนะครับ นี่ให้ดูละเอียดไม่ต้องรีบครับพี่น้องไม่ต้องรีบเพราะช่วงนี้ไม่มีเอ่อบางท่านไม่ได้ออกงานนะครับก็จะเข้าพรรษาแล้วบางท่านนี่รอแบบ เออจะมีงานแต่ละครั้งแต่ที่ก็ปีละสามครั้งบางท่านได้ออกทุกวันนะฮะอันนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลกันไป อ่านี่เคพาวเวอร์ทำไมหมวกมันระเบิดอย่างเงี้ยเดิมนะแต่มันมีรอยปริ นะฮะอันนู้นเดิมไหมเดี๋ยวหยอดกาวให้ครับพี่น้อง
ไม่เดิม
ตัวนี้ให้คู่ละพันเหมือนกันอ่ะ เดิมไหม
ไม่เดิม
ลดไปให้รวมส่งเลย ค่าจะส่งมันอยู่ที่สามร้อยบาทให้รวมส่งเลยแล้วกัน หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับแล้วก็เอ่อนาโนวาหนึ่งเป็นหนึ่งข้ามเลยข้ามดอกสิบห้าเลยดอกสิบห้ามันมีน้อย เราข้ามไปหาสิบแปดเลย นาโนวาหนึ่งแปดหนึ่งมีเดิมอยู่สองดอกและไม่เดิมเอาอันนี้อันนี้ เอาที่เข้ามาใหม่ อ่ะยกมานั่นแหละ นี่ครับผม
นี่สภาพใหม่
สภาพใหม่ยืนยันจากอาจารย์หมายยืนอย่างสี่นะฮะ
โอ้
<laughs> อันนี้หนึ่งแปดหนึ่งนะครับผมแปดโอห์มนะครับแม่เหล็กหนาตึบเลยนะฮะตัวนี้เหมาะกับตู้ผีกระแทกหลังผีหน้าเปิดหรือจะนอนปลุกผีก็แล้วแต่ท่านนะครับตัวนี้นะครับเปิดในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อดอกนะครับผมแล้วก็คาเนะอ่ะดูคาเนะหน่อย คาเนะโครงโลนะฮะ จะรอแค่ไหนก็ต้องถามพี่ณเดชน์อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เดิมเอาตัวเดิมสี่ดอก นะฮะเดี๋ยวเอาเปิดตัวเดิมให้ดูนะครับนั่นไปเลย ข้ามจังหวัดไปเลยครับพี่น้อง <laughs> เอาแบบด่วนๆครับไม่ค่อยมีเวลาอ่ะตัวนี้นะครับผม ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับดอกเดิมๆนะครับมีอยู่ทั้งหมด สี่ดอกนะครับเดิมๆเลยนะฮะนะตัวนี้เป็นดอกนะฮะดอกเอ่อโครงณเดชน์นะฮะโครงหล่อนะฮะผมเออไปแล้วกู <laughs> โอ้ยขออภัยครับไปแล้วครับท่านเย้ เออเนาะบางทีเราก็พูดหยอกล้อเกินไปก็ไม่น่ารักหรอกนะฮะอ่ะมาดูเจ้าดอกโปรพัท หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะครับผมยกหน่อยเดิมไหม ตัวนี้ราคา สองพันสองร้อย นะครับเดิมๆอยู่ครับ อ่ะนี่โอ้ นะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยครับมีอยู่คู่หนึ่งราคา สองพันเท่าไหร่มี สอง
สองพันสอง
สองพันสอง สมัยไป สมัยความจำมันลบเลือนเร็วจัง อาจารย์สวัสดีครับ อันนี้เป็นครูใบสีสวัสดีครับผม นะอาจารย์อันนี้อาจารย์เชนสวัสดีครับผม ทีมงานครับผมทีมงานใบสีอืมเป็นครูผมเป็นครูหมอขวัญเอาไปดูใบสีก่อนไปไป ดูใบสีพี่น้องนะฮะ วัฒนธรรมประเพณีอีสานใต้นะครับก็ต้องมีการสู่ขวัญงานครูน่าจะมีทั่วประเทศอยู่ครับ เอ่อผมไปทั่วประเทศก็มีทั่วประเทศนั่นแหละนะวันนี้ก็ได้มาให้พี่น้องได้ดูใบสีนะครับผมอ่ะดูก่อน มาชมบารมีเอาบารมีให้เราเย็นตาเย็นใจนะพี่น้องเนาะนี่ครับผมข้าวตอกดอกไม้นะครับผมเป็นแบบโบราณขนาดแท้เลยนะครับอืมสืบทอดตำนานให้พี่น้องได้รับชมกันอ่ะมาดู power ทางนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูตู้แล้วก็จะได้จบข่าวแล้วเดี๋ยว เราจะได้ไปจัดงานบวชให้เขานะฮะ ช่วงนี้ก็งานเยอะจริงๆพี่น้องเอ้ยต้องเห็นใจหมอขวัญสวัสดีครับสุดหล่ออายุวันโนสุขังพลังพนสารสมบัติเฮงเฮงรวยรวยมาจากไหนครับ
มาจากบ้านครับ
มาจากบ้านบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ศรีภูมิครับ
สีภูมิโอ้น่ารักเถอะ
ลงเครื่องอยู่ไผ่ลวก
โรงเครื่องอยู่ไผ่ลวก อ่ะ นี่ใครส่งอะไรมานี่ <laughs> ตัวนี้ยังอยู่นะครับตัวบอสเทคนะครับผมแล้วก็ตัว ดี ที เค โดนจองแล้วนะครับอ่าตัวตัวนี้อ่าเป็น เอ่อเจ้าตัวคอร์สสามทางนะฮะยังอยู่นะครับแล้วก็ power ตัวนี้ห้าร้อยยังอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อที่คลิปตัวนี้ดูวันเก่าได้เลยครับผมเหลือแค่นี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูตู้ปะ ตู้เหลือหน่อยหนึ่งที่จริงมีตู้พีกระแทกหลังมาเยอะมากครับลูกค้ามาแบ่งซื้อไปหมดแล้ว เป็นตู้แขวนนะครับตัวนี้ขายเป็นแยกใบนะครับผมใบละสามร้อยบาทมีทั้งหมดแปดใบนะครับอ่ะ มีตะแกรงผ้าแบบนี้นะไม้ยังใหม่ๆเลยนะครับยังสวยๆเลยนะครับพี่น้องนะฮะแล้วก็จะตู้ตัวนี้ใบละพันพร้อมตะแกรงนะครับเป็นไม้ชานอ้อยนะครับ นะหรือไม้อะไรนะ เอ็ม บี เอ เนาะ อืมโอ้สวัสดีครับอาจารย์ชนสเตนเลสนะฮะแห่งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์งานสเตนเลสอย่าลืมติดตามอาจารย์ช่างชนสเตนเลสนะครับผม <laughs> โอ้นี่เดี๋ยว เอฟ ซี รอนานสายไฟอืม จานไหมเตรียมเขียนราคายกให้ดูหน่อยอ้าวนี่มีปลั๊กไฟแบบนี้เลยปลั๊กอะไรอาวีน่าไหม สายไฟสายลำโพงครับพอดีเจ้านี้ก็ทำเป็นสายตู้ลำโพงแบบนี้ครับโบราณนิดหนึ่งแต่น่ารักนะฮะ <laughs> ตัวนี้นะครับให้แปดร้อยบาทนะครับเบอร์หนึ่งนะฮะแปดร้อยบาทเบอร์สองเบอร์สองเลื่อนไปแล้ว หวัดดีเบอร์สองอ๋อไม่เกี่ยว <laughs> ตัวนี้นะฮะให้ห้าร้อยบาทเบอร์สองนะครับตัวนี้สายเข้ามาเยอะเลยปล่อยพี่น้องถูกๆเหมือนเดิมนะฮะกองที่สองห้าร้อยอ่ากองที่สาม อ่ากองที่สามให้เจ็ดร้อยบาทนะครับมีสายลำโพงด้วยอืมให้เจ็ดร้อยบาท นะฮะ อันนี้เป็นสาย หนึ่งจุดห้า นะพี่น้องแจ้งก่อนนะฮะอ่ะแล้วมาดูสาย สองจุดห้า เอายกขึ้นอืมแถมแถมแถมโอ้หนักเท่ นะเขาจะส่งน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอยู่ ตัวนี้ยาวประมาณนะครับผมสามสิบกว่าเมตรนะครับผมตัวนี้นะฮะให้เก้าร้อยบาทนะครับผมยาวมากนะ นะสามโคน้องพี่น้องเนาะเออนะไม่รู้คุยกับใครผม <laughs> คุยกับท่านผู้ชมนั่นแหละ <laughs> เออนะแล้วก็สายลำโพงนะฮะตัวนี้นะครับผมอันนี้ให้ หนึ่งพัน บาทสองม้วนนะเป็นสายลำโพงให้ หนึ่งพัน บาทนะพี่น้องไปใส่สเปคคอนเองมีทั้งหมดสองเส้นเส้น หนึ่งจุดห้า กับ สองจุดห้า นะครับผมอ่าอ่ะวางลง หนึ่งพัน บาท อ่าแล้วก็เจ้าตัวสายลำโพง สองจุดห้า ตัวนี้กี่เส้นนับดูดิ อืม รวมๆกันเนาะอันนี้ให้ โอ้เป็นเป็นสายสเปคคอนด้วยนี่นะอ่ะหมดนี้นะ ให้ หนึ่งพัน บาทครับผม อ่ะไปต่อไปเรื่อยๆบนรถไข่โอ่ง ผู้ใดโทรมารับให้พี่หน่อย แล้วก็เบอร์กองที่เจ็ดนะครับอาจารย์หมายถืออยู่กองที่เจ็ด เซอร์กิสานรับเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทคู่หนึ่งนะ อันนี้ให้คู่หนึ่งเลยนะตัดสินใจเอาเด้อพี่น้องเด้อสายเยอะมาก นะครับแล้วก็กองที่แปดนะครับ กองที่แปดตัวนี้ให้แปดร้อยบาทนะครับผมยาวประมาณสามสิบเมตรนะครับมีเอ่อยาวสี่เมตรหนึ่งเส้นแล้วก็สามสิบเมตรหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็เจ้าตัวสี่คอนะฮะตัวนี้ หนึ่งพัน บาท นะ หนึ่งพัน บาทนี่ยาวประมาณยี่สิบห้าเมตรนะฮะเป็นสายลำโพงนะครับเจ้าของเดิมเขาใส่เป็นสายลำโพงแล้วก็เจ้าตัวยาวประมาณสี่สิบเมตรนะครับตัวนี้เป็นสามเส้นนะสาม สามม้วนเนาะ อ่าตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเบอร์ที่สิบนะครับ สาย สองจุดห้า ด้วยพี่น้องช่วงนี้สายกำลังถูกตุนไว้ก็ไม่ผิดกฎหมายนะฮะเย้ <laughs> นะครับแล้วก็เจ้าสายเบอร์สองจุดเอ้ยไม่ใช่ดิเบอร์สี่ดิ เบอร์สี่ไหมแข็งโป๊กเลยมันเป็นสายทองแดงนี่นี่ นี่เป็นสายทองแดงแบบนี้นะครับนี่ใหญ่นะครับตัวนี้ ทำไมเราไม่ไว้ใช้ในโกดัง
ใหญ่และยาว
ใหญ่และยาวยาวประมาณสี่สิบเมตรได้อยู่ เอาขายไปขายไปแบ่งปันพี่น้องนะเอาอย่าเอาไว้เลยนะสมภารไม่กินไก่วัดนะครับผมอืมนักนักปราชญ์นักปราชญ์เขาย่อมพูดมากเป็นเรื่องธรรมดานะฮะเย้นะฮะอันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะครับผมในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะเป็นสายทองแดงปอกทองแดงขายก็น่าจะได้ทุนนะพี่น้องเออนะฮะแล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ <laughs> แล้วตัวนี้นะครับผมเป็นสาย สองจุดห้า ยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับผมตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่ะคนเขียนเขียนแบบเลอะๆมือ <laughs> เออจัดไปไม่เลอะออกอ่ะแล้วก็สายเบอร์สิบสองนะฮะตัวนี้ยาวสี่สิบเมตรนะครับอยู่ในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้เป็นสายเมนนะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเดินพาไปที่วัดนะฮะ เมน <laughs> บ้านอยู่ใกล้เมนโอ้ยพา เอฟ ซี เดินไปดูเมนเมนกรรมอ่ะมาดูเจ้าตัวนี้มีทั้งหมดนะครับสองเส้นใหญ่ๆนะอันนี้ได้เยอะดิ เป็นเป็นสาย สองจุดห้า นะครับผมนะฮะประมาณเอ่อสองเส้นกับสามเส้นนี่แหละนะผมไม่แน่ใจมันมากันแบบนี้ก็เลยมัดขายไปเลยเอาหมดนี้ให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะอ่ะปล่อยเลยพี่น้องอย่ารีรอรอช้าเดี๋ยวอดหมดก็แน่นอนครับอ่ะเบอร์ที่อะไรนะเมื่อกี้บอกลูกค้าด้วยเบอร์สิบสี่อ่ะต่อไปเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าโปรดเลือกเบอร์สิบห้าโอ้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 ทำไมมันหลายเส้นในสองสามสี่สี่ห้าห้าเส้นนะครับเหมาะสำหรับพี่น้องไปทำสายลำโพงครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยโนไวท์ครีมเอาคนละที่กันแล้ว ตัวนี้เป็นสายสัญญาณครับผมนะฮะตัวสายสัญญาณตัวนี้เป็นสายลายนะถ้าไม่เชื่อมาดูท้องผมลายแน่นอน <laughs> นะฮะตัวนี้เอาไปใส่เองนะพี่น้องเด้อตัวนี้ให้ราคาแปดร้อยบาทยาวประมาณยี่สิบเมตรนะฮะเป็นสายลายนะครับแปดร้อยบาทไปใส่สเปคคอนคุ้มนะครับท่านใดที่มีกลองชุดนะครับผมหรือนะฮะท่านใดที่เล่นพวกไฟไฟผ่านะครับไฟผ่าไฟบีมนะครับตัวนี้สองเส้น หนึ่งจุดห้า กับ สองจุดห้า นะครับผมสองเส้นนะราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดโปรดเลือกเลยนะฮะอย่ารีรออ่ะสิ่งที่พี่น้องรอคอยกันมาหลายวันนะฮะหลายอาทิตย์นะเป็นสายอ่อนตัวนี้หมดนี้เลยให้สี่ร้อยบาทนะครับเบอร์ที่ เออสิบแปด <laughs> อายุสิบแปดปีอืมนะฮะนะราคานะเมื่อกี้เท่าไหร่นะสี่ร้อยโอ้สงสัยสายใหม่ตัวนี้แหละอีกนะไม่เป็นไรให้พี่น้องได้ทักทายกันใน Facebook ใน ไลน์ นะฮะเอออันนี้สามเส้น
สาม
สองจุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า อ๋อนี่สายพ่วงลำโพง อ่าแล้วก็โอ้ชุดนี้ปล่อยสายลำโพงเยอะมากเลยอ่ะหมดนี้นะครับผมให้พันห้านะครับเออ คุ้มจริงๆนะฮะท่านใดอยากได้เบอร์ไหนแคปเอาเยอะมากนะครับเยอะมากเยอะอีหลี <laughs> อ่ะตัวนี้ให้ห้าร้อยบาท เออสายไฟเนาะ สายไฟเลยเนาะเออห้าร้อยบาทไป ยาวประมาณสิบห้าเมตร อืมนะฮะเบอร์ยี่สิบตัวนี้ให้หกร้อยบาทสายลำโพงนะฮะตู้เบสนะครับเอ่อ สองจุดห้า นะครับผมเป็นสายวายนะฮะตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาหกร้อยบาทแล้วก็เป็นสายเมนเบอร์สี่นะครับอืมนั่นนะยอดเมนอยู่ฝั่งนู้นครับไม่ใช่มันคนละเมนกันอันนี้เป็นสายเมนสายไฟที่ลงมาจากเสาไฟฟ้านะครับก็พี่น้องอยากจะต่อไฟนะฮะให้ปลอดภัยต้องสายเบอร์ใหญ่อย่างนี้แหละเพื่อป้องกันสายไหม้สายละลายนะครับผมตัวนี้นะฮะเออหมดที่ชวนคุยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปเลยนะปล่อยให้ถูกๆนะฮะแบ่งปันกันใช้ครับคลิปนี้ก็ขอยุติเอวังก็มีด้วยประการฉนี้เองงองฮะ เอาจมเลยอยู่สองกองเลยอันนั้นไม่ต้องอันนั้นไว้แถมอันนี้ไว้แถมไม่ต้องอ่าตัวนี้ เบอร์อะไรเมื่อกี้เบอร์สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เออ อ้าวตัวนี้นะฮะในราคา อ่าหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับเบอร์ที่ยี่สิบสามโอ้ยังไม่ลงโพสเลยมาเสร็จแล้วเต้งหนองเต้งหนอง อ่ะตู้เบอร์โบเออไม่ใช่ตู้เทอร์โบ ภาษาไทยย่อมพลาดอ่ะน้าหมายวัดให้หน่อยแล้ว สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ ขออภัยด้วยพี่น้องชุดเมื่อกี้เอ่อเทอร์โบห้าร้อยนี่ขายดีมากเลยนะฮะ
สูงแปดสอง
สูงแปดสอง
กว้างห้าสิบแปด
กว้างห้าสิบแปด
ลึกเจ็ดสิบแปด
ลึกเจ็ดสิบแปดเป็นเทอร์โบเปิดฝาบนนะครับตัวนี้มีตะแกรงผ้าให้ไม่ใช่ตะแกรงนี่มีหน้าผ้าให้นะครับปิดเปิดเป็นหน้าโค้งนะครับตัวนี้ไม้แท้นะครับสเปคคอนสีระเบิดแบบลาดยางเลยนะพี่น้องนะฮะเอารับประกันได้ ขับรถได้สบายเลยนะ <laughs> ไม่มีตกหลุมแน่นอนตัวนี้ใบละนะครับผมฟังดีๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทมีทั้งหมดสี่ใบนะแล้วมาดูเจ้าตัวเสียงกลางนะฮะผมฮอกกองเลยมาตัวนี้เป็นแหลมตองแปดเอ่อหน้าเป็นหน้าอย่างนี้นะฮะเป็นซกเซ็กไปอย่างนี้นะเป็นเหมือน เอ่อสูตรของอ่า modify นะครับผมตัวนี้เป็นมือจับมือจับไม้นะครับขอบเหล็กแน่นหนานะครับตัวนี้เป็นขอบเหล็กแขวนอย่างนี้นะฮะข้างหลังเป็นเปิดฝาหลังเพื่อใส่ตองแปดนะฮะนี่อย่างนี้นะครับตามสภาพเลยตัวนี้ให้ใบละห้าร้อยนะครับอ่าใบละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท หนอทำไมวันนี้รู้สึกว่า เอ่อพูดคุยได้ตลกตลาดเอ้ยตลกตลกจริงๆวันนี้เออไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วสมองสมองผม <laughs> อ่ะ อ๋อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีชัยเจริญรุ่งเรืองจะเข้าพรรษาแล้วนะฮะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญอายุวรรณะสุขะพละพนสารสมบัติเฮงเฮงรวยมั่งมีสีสุขโอ้ทำไมให้พรเยอะจังวันนี้สงสัยจะถูกหวยมั้งพี่น้อง เอฟ ซี ผมนะฮะขอให้โชคดีมีตังใช้ทุกท่านสวัสดีครับ